มาเด็ดขวนพริกค่ะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ Yai ต้อยไปซื้อของร้านใกล้ๆนี้มา ร้านผัก ไปเจอพริกแบบนี้มานะคะ ก็จะเป็นพริกแขกนะคะ ยายอ่อนพริกแขก ยายต้อยเอิ้นพริกแขก พริกแขกก็จะมีเม็ดใหญ่ๆ เหมือนที่กินปกติเนาะ อันนี้จะเป็นเม็ดเล็กคล้ายๆพริกบ้านเฮา คือพริกบ้านเฮานี่แหละ แต่ว่ามันไม่หอมนะพี่น้อง เม็ดใหญ่ เผ็ดบ่ กะบ่เผ็ดหลายนะคะ Yai ต้อยชิมดูแล้วมันไม่เผ็ดมาก ก็เลยซื้อมาแค่กิโลเดียว แต่ว่ามันจะมีเม็ดเล็กกว่านี้อีกรุ่นหนึ่งนะ มันจะเผ็ด อันนั้นถึงจะเอาเยอะ อันนี้ก็สิมาเด็ดขวนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาแช่ช่องฟรีซไว้ <laughs> อยู่นี่ก็สิได้กินแล้วประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ไม่ค่อยเผ็ด เผ็ดอยู่แต่ว่าบ่เผ็ดคือหน่วยน้อยกว่านี้ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งเล็กกว่านี้อีกนะคะ ไม่ค่อยงาม กิโลหนึ่งก็ 4 ดีนาร์ 800 ฟรังนะคะ ก็ประมาณ 50 เกือบ 60 บาทนะคะ เพราะว่าดีนาร์หนึ่ง เหรียญหนึ่งบ้านเขา ดีนาร์ 1 ดีนาร์บ้านเขาก็จะประมาณ 11 บาทบ้านเราเนาะ Yai ต้อยก็สิเด็ดจั่งซี้แล้วก็ไปล้าง สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ถุงอัดช่องฟรีซไว้ ก็เอาไว้เฮ็ดพวกเมนูตำๆแซ่บๆเนาะค่ะ เพราะว่ามันจะมีเม็ดใหญ่แล้วมันทำแล้วมันไม่อร่อยนะ มันก็เผ็ดอยู่แต่ว่ามันไม่หอมเนี่ย มันเม็ดใหญ่ ใหญ่กว่านี้อีกที่กินอยู่ปกตินะ พริกอันเนี้ยมันก็จะมีแต่เฉพาะหน้าร้อนช่วงนี้นะพี่น้อง เนี่ยเขาเจ้าจะปลูก ถ้าคนที่นี่เขาไปทำอะไรกิน เขาก็จะเอาไปทำฮาริซ่านะคะ เป็นพริกฮาริซ่า แจ่วแขก เขาเอิ้นฮาริซ่าเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นพริกปั่นกับเครื่องเทศ เขาเอาไว้กินกับแซนด์วิช กินเป็นเครื่องเคียง เป็นอะไรอย่างนี้เนาะ ฮาริซ่า ก็สิเด็ดขวน ล้าง อัดช่องฟรีซ อยู่ต่างแดนก็จั่งซี้ล่ะค่ะ อยู่ยุโรปก็คือกันนั่นล่ะ แต่ว่าอยู่ยุโรปเขาเจ้าก็จะมีพริกบ้านเราอยู่เนาะ มีพริกเวียดนาม พริกไทยเข้าไปขายอยู่ แต่ว่าอยู่ที่นี่ไม่มีนะคะ นอกจากจะปลูกเองประมาณนั้นแหละ ไหนเม็ดไม่สวยก็ไม่เอานะคะ มันก็จะมีแต่ช่วงนี้แหละ ช่วงเดือนมิถุนา เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สิงหา กันยา กรกฎา สิงหาไปนี่ละ จะมีเฉพาะหน้าร้อน ซัมเมอร์ช่วงนี้แหละ ปลายๆซัมเมอร์ Yai ต้อยก็ถ้าอยู่ก็จะซื้อมา ซื้อสดมาแบบนี้นะ มาอัดช่องฟรีซไว้ เพราะว่าหน้าหนาวไม่มี คนที่นี่เขาไม่ได้กินตำกินแซ่บเหมือนเราเนาะ Yai ต้อยก็เอามาไว้แก้ขัดพี่น้อง วันไหนอยากกินอาหารไทย พวกผัดกะเพรา ผัดกะเพรากับผัดกะเพราทิพย์นะคะ ไม่มีใบกะเพรา ปลูกเองก็ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง ปีนี้เพิ่งจะต้นเท่าสองข้อนิ้วนี้ <laughs> ไม่น่าจะได้ทันกินหนาวนะคะ ปลูกยาก พอหน้าหนาวก็ไม่มีอะไร ถ้าเป็นผักบ้านเราเนาะ ใครจะมาอยู่ก็คิดดีๆ <laughs> สาวไหนที่คิดจะมีแฟนเป็นคนแขกโซนนี้ก็คิดดีๆ นะคะ <laughs> แต่ถ้ามีเงินเยอะๆ ก็ไม่เป็นไรหรอก สั่งซื้อออนไลน์มาจากบ้านเรา แต่มันก็แพงพี่น้อง มันไม่ใช่ถูกนะ ค่าส่งค่าอะไร แล้วบางทีส่งมาที่นี่นะ เขาไม่ใช่รับนะคะ โดนแกะกระจุยกระจาย เมื่อก่อนน้องสาวเคยส่งขนมจีนมาให้ ขนมจีนแห้ง กว่าจะมาถึง <coughs> มันก็อาจจะมีแบบส่งด่วนแบบพิเศษนะ แต่น้องสาวเขาก็ส่งมาธรรมดา แต่ก็มีการไอ้นี่อยู่ แต่ว่ากว่าจะถึงเป็นเดือนพี่น้อง แล้วก็กล่องเกิ่งนี่โดนแกะกระจุยกระจาย <laughs> เขาก็จะเช็คนะ เช็คหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ก็แล้วแต่ แต่ก็ยังดีมาถึงมือเรา มันเป็นขนมจีน เขาอาจจะไม่รู้เนาะ ขนมจีนแห้งกับผงชูรสกับรสดีเงี้ย เขาไม่รู้มันคืออะไร เขาก็เลยเอามาให้ แต่ถ้าเป็นของมีค่าก็ไม่แน่นะ ก็มีน้องมิตรเหมือนแถวแถวบ้านเราแหละพี่น้อง ส่งของมา ของหาย ถ้าเป็นของดีมีราคาหายมีเหมือนกัน ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ <laughs> เนี่ย อันนี้เม็ดใหญ่นะ เม็ดใหญ่นี้ Yaiต้อยไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันเวลาอัดช่องฟรีซแล้วมันเปลือกตัวเนื้อมันจะไม่เนี่ย มันไม่บาง อัดช่องฟรีซแล้วออกมากินมันไม่อร่อย แต่ก็นั่นแหละก็ขัดไม่ได้นะคะ มีอะไรก็ต้องกิน เพราะว่าพริกที่เขากินปกตินะมันเม็ดใหญ่ มันมาทำเป็นอาหารบ้านเราตำๆ แซ่บๆ มันได้สีสันดี แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันไม่คือ ไม่คือก็กินเนาะพี่น้อง นี่แหละชีวิตต่างแดน เว้าสู่ฟังพี่น้อง อยู่โซนยุโรปไม่เท่าไหร่ เราก็พอหาได้กินหมดนั่นแหละอาหารบ้านเรา แต่อยู่โซนแขกฝั่งนี้นะ เจ้าอย่าหวัง หายากมาก โอเคพี่น้อง ก็เอาคลิปเด็ดควนบักพริกมาให้ดูนะ ยาวเหยียดกับบุงบุย อ่ะ ได้เยอะอยู่กิโลหนึ่งนะคะ ส่วนมากก็ทำผัดกะเพราอ่ะพี่น้อง ง่ายที่สุด เครื่องปรุงไม่ครบก็พอแก้ขัด เดี๋ยวถ้าเจอเผ็ดเล็กกว่านี้จะซื้อมาตากแห้งไว้คั่ว พอได้ทำลาบเฮ็ดแจ่วไปจั่งซั้นนะพี่น้องนะ มันก็ได้เยอะ โอเค เอาคลิปเด็ดควนพริกมาให้ดู <laughs> บ๊ายบายค่ะ